สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เดี๋ยววันนี้จะขอเล่าเรื่องราวของ กวนอู เล่าปี่ เตียวหุย รอบนี้มา3คนทีเดียวเลย โดยเนื้อเรื่องที่จะนำมาเล่านั้นจะกล่าวถึง การพบกันของ3คนนี้นั่นแหละครับ ว่าไปพบไปเจอกันที่ไหน ทำอย่างไรถึงได้มาพบกัน แล้วก็เรื่องการให้สัตย์สาบานเป็นพี่น้องกันในสวนท้อนั้นเนี่ย มีข้อเท็จจริงเป็นเช่นไร เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันละ เอาละก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนี่ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ ขอค่าเข้าชมเป็นคนละไลค์ก็แล้วกัน <laughs> กดไลค์ให้ด้วย <laughs> โอเคครับ ไปฟังกันเลย เรื่องราวของการพบกันของกวนอู เล่าปี่เตียวหุยนั้นเนี่ย จะเกิดอยู่ในช่วงต้นๆของวรรณกรรมสามก๊กเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องราวในตอนนี้นั้นจะปรากฏอยู่ในตอนแรกนะครับในตอนที่มีกบฏโพกผ้าเหลืองแล้วละ ในตอนนั้นเนี่ยเตียวก๊กก็ตั้งตนเป็นผู้มีบุญญาธิการ <laughs> ประมาณว่ายกตนเป็นผู้วิเศษ มีลูกศิษย์ลูกหาหรือคนในสังกัดในลัทธิเนี่ยหลายแสนคนนะครับถือว่าเป็นกองกำลังที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว การก่อกบฏครั้งนี้เนี่ยมันสั่นสะเทือนไปถึงในวังเลยนะครับทำให้พระเจ้าเลนเต้นี่รู้สึกวิตกกังวลนะ ก็เลยได้มีประกาศเนี่ยสั่งการไปยังพวกขุนศึกขุนพลหรือเจ้าเมืองต่างๆเนี่ยที่อยู่ในดินแดนของตนเนี่ยบอกว่าหากใครสามารถที่จะปราบกบฏโจรโพกผ้าเหลืองพวกนี้ให้สิ้นซากได้เนี่ย จะปูนบำเหน็จความชอบจะให้ตำแหน่งให้เงินให้ทองต่างๆมากมาย ซึ่งก็มีพวกเจ้าเมืองพวกขุนพลหลายคนสนใจนะครับแต่ว่าการจะไปรบกับพวกกบฏโจรโพกผ้าเหลืองพวกเตียวก๊กเนี่ย มันก็ติดปัญหาเรื่องกำลังเนี่ยแหละครับเพราะว่าบางเมืองเนี่ยกำลังพลก็น้อยมีไม่ถึงหมื่นบางเมืองก็มีแค่หมื่นเดียวแต่ว่ากองทัพของพวกเตียวก๊กพวกกบฏโจรโพกผ้าเหลืองเนี่ยมันมีเป็นแสน <laughs> ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องประกาศเปิดรับอาสาสมัครเปิดรับผู้กล้า โดยประกาศรับสมัครพวกนี้เนี่ยก็ไปติดตามที่ชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดโรงเหล้าหรือไม่ก็ ที่ทำการของนายอำเภอ กะว่าให้คนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะได้เห็นแต่โดยง่าย ซึ่งในเมืองตุนก้วนเองก็มีประกาศแบบนี้เนี่ยติดอยู่กระจายไปทั่วเลย นั่นทำให้มีชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเล่าปี่ ชื่อเรียกสมัยเด็กเรียกว่าเฮียนเต็ก <laughs> ก็เป็นคนอาศัยอยู่ในเนี่ยเมืองตุนก้วนนี่แหละครับ ตอนนั้นเล่าปี่นี่มีอายุประมาณ25ปีนะครับซึ่งอยู่ในช่วงวัยฉกรรจ์เลยกำลังห้าวว่างั้น <laughs> รูปร่างของเล่าปี่นั่นเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่นะครับสมบูรณ์เลยสูงประมาณ5ศอกเศษ หูยานถึงบ่า มือยาวถึงเข่า หน้าขาวดังสีหยก ฝีปากแดงดังชาติแต้ม จักษุชำเลืองไปเห็นหู รูปลักษณ์ตรงนี้เนี่ยถูกบรรยายไว้ในวรรณกรรมนะครับ วรรณกรรมมันเขียนไว้อย่างนี้เลยนะในฉบับแปลไทยของเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ย ผมไม่ได้มโนหรือพูดมั่วๆนะมันเขียนไว้อย่างนี้จริงๆครับ <laughs> ท่านผู้ฟังลองจินตนาการเอาก็แล้วกันว่ามันจะมีลักษณะเช่นไร <laughs> โอเคมาต่อกันครับ เล่าปี่นั่นเนี่ยเป็นบุตรของเล่าเหง เล่าเหงเนี่ยก็เป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าฮั่นกงเต้นะครับ ประมาณว่าเล่าปี่นี่เป็นเชื้อสายของฮ่องเต้นั่นแหละครับอาจจะเป็นญาติแบบห่างๆ <laughs> โดยเล่าเหงนั่นน่ะตายนะครับก็ทำให้เล่าปี่เนี่ยกำพร้าบิดาเนี่ยตั้งแต่เด็กครับ จึงเหลือแต่เพียงมารดา ครอบครัวของเล่าปี่ค่อนข้างที่จะมีฐานะยากจน ประกอบอาชีพทอเสื่อขายหาเลี้ยงชีพไปวันๆด้วยความที่อยากจะยกฐานะของตัวเองและก็อยากจะให้เล่าปี่เนี่ยมีอนาคตที่สดใส มารดาของเล่าปี่ก็เลยได้ส่งไปเรียนหนังสือนะครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนอายุได้ประมาณ15ปีเนี่ย ได้ส่งไปเรียนหนังสือกับครูคนหนึ่งชื่อว่าเต้เฮียน ในตอนที่เรียนหนังสือนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทอยู่2คน ชื่อว่าโลติด กับกองสุนจ้าน เล่าปี่ใช้เวลาเรียนหนังสือกับเต้เฮียนเนี่ยประมาณ10ปีนะครับ ซึ่งถ้าคำนวณเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยในตอนที่เล่าปี่เรียนหนังสือจบเนี่ย ก็น่าจะอายุประมาณ25ปีครับ เมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยก็ได้ลาอาจารย์นะครับเดินทางกลับบ้านนี่แหละ ระหว่างที่เข้ามาถึงเมืองตุนก้วนเนี่ยก็ไปเห็นประกาศนะครับที่ติดไว้ที่บริเวณประตูเมืองนี่แหละ โดยเล่าปี่เนี่ยก็ยืนอ่านอยู่นานพอสมควรนะครับประมาณว่าตั้งใจอ่านมาก พออ่านจบแล้วนี่ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมานะครับ การถอนหายใจในครั้งนั้นเนี่ยก็คงจะเสียงดังพอสมควรนั่นแหละครับ ขนาดที่ว่าคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็ได้ยินเสียงถอนหายใจในครั้งนั้น ซึ่งผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังของเล่าปี่นั้นเนี่ยเมื่อได้ยินเสียงถอนหายใจเนี่ย ก็จึงได้พูดลอยๆขึ้นมาว่า เป็นชายชาตรีทั้งทีนี่มันก็ควรที่จะทำนุบำรุงแผ่นดินบ้านเมืองเหตุไฉนจึงได้มายืนถอนหายใจเช่นนี้ คือตรงนี้ต้องบอกว่าผู้ชายที่ยืนอยู่หลังเล่าปี่เนี่ยคือเขาสังเกตพฤติกรรมของเล่าปี่นี่มานานพอสมควรแล้วล่ะครับเห็นว่ามันเป็นแปลกๆ ที่แปลกก็คือ ยืนจ้องอ่านประกาศอยู่นานสองนานเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรยืนจ้องอยู่นั่นแหละพอจ้องแล้วก็ถอนหายใจถอนหายใจเสร็จก็จ้องใหม่จ้องใหม่แล้วก็ถอนหายใจวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ <laughs> ตัวเล่าปี่เองที่ได้ยินเสียงทักขึ้นมาอย่างนั้นนี่ก็ถึงกับสะดุ้งนะครับ ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่ามีคนมายืนอยู่ข้างหลังคือประมาณว่ากำลังตั้งใจอ่านเนาะใช้สมาธิก็เลยไม่ได้สังเกตไม่รู้ว่ามีใครอยู่รอบๆตัวของตนเอง เล่าปี่ก็จึงได้หันหลังกลับไปนะครับ ไปจ้องหน้าไอ้ผู้ชายที่พูดขึ้นเมื่อกี้นี่แหละ พอจ้องหน้าเนี่ยก็สังเกตลักษณะท่าทางนะครับเห็นว่าชายคนนั้นเนี่ย สูงประมาณ5 ศอก ศีรษะเหมือนเสือ จักษุกลมใหญ่ คางพองโต น้ำเสียงนี่ดูเอะอะเสียงดัง ท่าทางดูไม่เหมือนกับคนทั่วไปดูไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ด้วยลักษณะท่าทางอันแปลกประหลาดนะครับ เล่าปี่ก็จึงได้ถามชายผู้นั้นไปว่า ท่านชื่อว่าเช่นไรหรือ ชายผู้นั้นก็จึงได้ตอบว่า เรานั้นชื่อเตียวหุยเอกเต บ้านอยู่ตุนกวนนี่แหละ เรามีทรัพย์สินไรนานี่เป็นนั้นมากนะเนี่ย ที่บ้านเนี่ยก็ประกอบอาชีพ เปิดร้านขายเหล้าแล้วก็เลี้ยงหมูขายด้วย ค่อนข้างที่จะรวยพอสมควรเลยแหละอันนี้ไม่ได้โม้นะเนี่ยเล่าให้ฟังเฉยๆตัวข้านั้นมีนิสัยชมชอบผู้มีสติปัญญาอยากจะคบหาเป็นมิตรสหาย พอดีเดินผ่านมาเห็นท่านจดจดจ้องจ้องมองดูประกาศอยู่นานสองนานก็เลยสงสัยจึงได้ทักขึ้น เมื่อเล่าปี่ได้รู้จักชื่อแซ่ของชายคนนั้นแล้วเนี่ยเล่าปี่ก็จึงได้แนะนำตัวไปนะครับว่า ข้านั้นชื่อว่าเล่าปี่เป็นเชื้อสายพระเจ้าฮั่นกงเต้ ช่วงนี้ได้ยินว่ามีข่าวโจรโพกผ้าเหลืองออกอาละวาด มาทำอันตรายต่อแผ่นดินชาติบ้านเมืองเนี่ย ก็เลยคิดว่าอยากจะเข้าร่วมเป็นทหารอาสาอยากจะไปรบไปปราบโจรให้บ้านเมืองแผ่นดินของเราเนี่ยมันสงบร่มเย็นดังเดิม ซึ่งสาเหตุที่ถอนใจเฮือกใหญ่นี่ก็เนื่องจากว่าข้านั้นเนี่ย แม้จะมีความตั้งใจอยากจะปราบโจรโพกผ้าเหลืองแต่ว่าก็เป็นคนยากจนเข็นใจไม่มีทุนทรัพย์ ไม่รู้จะทำประการใดนะเพราะมันไม่มีเงินเนี่ยมันทำอะไรก็ยากก็เลยรู้สึกเวทนาตนเองจึงได้ถอนหายใจออกมาอย่างนั้น เตียวหุยที่ได้ยินเช่นนั้นก็จึงได้บอกเล่าปี่ไปว่าโอ้ ท่านนั้นนี่มีความคิดมีอุดมการณ์เช่นเดียวกับข้าเลย เห็นไอ้พวกโจรโพกผ้าเหลืองออกอาละวาดเนี่ยข้าก็มันมือมันเขี้ยวอยากจะไปกระทืบมัน ถ้าเช่นนั้นเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นผู้มีอุดมการณ์เช่นเดียวกัน เราทั้งสองมาร่วมมือกันเถอะ เรื่องเงินทองนั้นไม่ต้องห่วงข้ารวย รวยจริงๆนะไม่ได้โม้ เล่าปี่ที่เห็นว่าเตียวหุยเนี่ยท่าทางมันจะรวยจริงเว้ยก็เลยตกลงนะครับร่วมมือกัน พอพูดถูกคอกันแล้วเนี่ย เล่าปี่ก็จึงชวนเตียวหุยเนี่ยเข้าไปนั่งคุยกันในโรงเตี๊ยมนะครับ คุยไปกินเหล้าไปเนี่ยมันจะได้อรรถรส คือจะให้ยืนคุยกันอยู่กลางทางเนี่ยมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นนักเลง <laughs> ก็เลยได้นั่นแหละพากันเข้าไปคุยให้เป็นกิจจลักษณะไปนั่งคุยกัน มันจะได้ดูเป็นการเป็นงานสักหน่อย ในจังหวะนั้นเองขณะที่เล่าปี่และเตียวหุย นั่งกินเหล้าขาวหมดไป2 ขวดใหญ่แล้วเนี่ยก็มีชายผู้หนึ่งนะครับรูปร่างล่ำสันใหญ่โตเลยแหละ ขี่เกวียนมาจอดที่บริเวณหน้าโรงเตี๊ยม จากนั้นเนี่ยก็เดินเข้ามาในโรงเตี๊ยมสั่งเหล้าขาวมานั่งกินอยู่ในโต๊ะข้างๆติดๆกับโต๊ะของเล่าปี่กับเตียวหุยนั่นแหละครับ เนื่องจากว่านั่งใกล้กันนะครับเล่าปี่ก็จึงได้ชำเลืองมองไปดูว่าเป็นใครนะก็พบว่าชายผู้นั้นเนี่ย มีลักษณะไม่เหมือนกับบุคคลทั่วไปนะ ถือว่าเป็นผู้มีลักษณะเด่น เป็นชายสูงประมาณ6 ศอก หนวดยาวประมาณศอกเศษ หน้าแดงดังผลพุทราสุก ปากแดงดังชาติเต้ม คิ้วดังตัวไหม จักษุยาวดังนกกระเวก ท่าทางดูมีมาดมีทรงไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป เล่าปี่ที่เห็นว่าชายผู้นี้นี่มีลักษณะแปลกๆนะ ก็จึงได้ชวนชายผู้นั้นนี่มานั่งร่วมโต๊ะนะครับประมาณว่ากินเหล้าขาวเหมือนกันนี่มันคอเดียวกันไปด้วยกันได้ ชายผู้นั้นนี่ก็ไม่ปฏิเสธนะครับมานั่งกินกับเขาเฉยเลย เล่าปี่นี่ก็จึงได้ถามว่า ท่านนี้นี่มีชื่อแซ่ว่าอะไร ชายผู้นั้นก็จึงได้บอกว่า อันตัวข้านั้นเนี่ยมีชื่อว่ากวนอู ชื่อเล่นสมัยเด็กน้อยนั่นชื่อว่าหุนเตียง บ้านอยู่ที่เมืองฮอตังไกเหลียงนู่นแหละที่เมืองฮอตังไกเหลียงนั่นเนี่ย มันมีคนคนหนึ่งนะถือว่าเป็นผู้ร่ำรวยเลยแหละแต่ว่ามันเป็นคนร้ายกาจ ชอบข่มเหงทำร้ายชาวบ้านไปทั่ว ข้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นความอยุติธรรม ก็เลยลงมือฆ่ามันทิ้งซะ ด้วยการที่ฆ่าคนตายนี่มันเป็นความผิดนะก็กลัวว่าจะถูกตำรวจกลัวทหารจับ ก็เลยได้เดินทางผ่านเมืองต่างๆไปเรื่อยๆนั่นแหละพอดีรู้ข่าวว่าที่เมืองตุนกวนนั้นนี่มีประกาศรับสมัครทหารอาสาให้ไปสู้ไปปราบพวกโจรโพกผ้าเหลือง ก็เลยตั้งใจที่จะมาสมัครเป็นทหารนี่แหละเพราะว่าไม่มีที่ไป เล่าปี่ที่ได้ยินดังนั้นนี่ก็ถึงกับตบมือฉาดหนึ่งพร้อมกับบอกว่าอ้าว ข้าทั้งสองคนนี่ก็มีความคิดเช่นเดียวกับท่านนั่นนี่อยากจะสมัครมาเป็นทหารอาสานี่ก็กำลังคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่พอดีเลยกวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ดีใจนะครับพอพบคนที่มีอุดมการณ์ตรงกันเนาะ ก็เลยนั่งกินเหล้าขาวด้วยกันเนี่ยอย่างสนิทสนมกลมเกลียวเลย <laughs> เจอคนคอเดียวกัน ระหว่างนั้นเองเนี่ย เตียวหุยนะครับก็จึงได้บอกกับทั้งเล่าปี่กับกวนอูไปว่าเอาอย่างนี้แล้วกันกินที่ร้านนี่มันเปลืองไปกินที่บ้านข้าดีกว่าบรรยากาศดีร่มรื่นที่สวนหลังบ้านนี่ปลูกต้นยี่โถนี่ค่อนข้างเยอะ นั่งกินเหล้าไปชมดอกไม้ไปไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว เดี๋ยวอันนี้ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับ ในวรรณกรรมฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนนั้นใช้คำว่าดอกยี่โถ แต่ในฉบับภาษาจีนนั้น ใช้คำว่าดอกท้อนะครับ สาเหตุที่จากดอกท้อมาเป็นดอกยี่โถนี่ก็เนื่องมาจากว่า ในสมัยนั้นเนี่ย ในสมัยสองเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ย ดอกท้อเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะครับ คนไทยไม่ค่อยรู้จักหรอก ซึ่งดอกท้อกับดอกยี่โถเนี่ยมันมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันดังนั้นเนี่ยเจ้าพระยาพระคลังก็เลยแปลจากดอกท้อเนี่ยมาเป็นดอกยี่โถซะ คนอ่านเนี่ยเขาจะได้จินตนาการถูกว่าไอ้รูปร่างดอกยี่โถเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ หลังจากที่ทั้งเล่าปี่ทั้งกวนอูได้ยินเช่นนั้นเนี่ยว่าที่บ้านของเตียวหุยเนี่ยบรรยากาศในการกินเหล้ามันดี ทั้งสองก็เลยตกลงนะครับตามเตียวหุยนี่กลับไปที่บ้าน พอไปถึงที่บ้านก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับทั้งสามเนี่ยก็ร่ำสุรากันอย่างเต็มที่นะครับพูดคุยกันอย่างถูกคอสนุกสนานเลย แบบไม่ต้องเกรงใจใครแล้วล่ะเพราะว่ากินอยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับ การกินอยู่ที่ร้านเนี่ยพูดมากไม่ได้เสียงดังมากไม่ได้เดี๋ยวโดนเจ้าถิ่นหรือโดนโต๊ะข้างๆเขากระทืบเอา ทั้งสามคนนี้ก็กินเหล้าอย่างเมามันนะครับถึงขั้นที่ว่าเล่าปี่เนี่ยเมาหนักจนไม่สามารถที่จะเดินกลับบ้านได้ก็เลยได้นอนค้างอยู่ที่บ้านของเตียวหุยนะครับ ในส่วนของกวนอูก็เช่นกันครับเนื่องจากว่าไม่มีที่ไปเนาะ มีเหล้าให้กินมีบ้านให้นอนแล้วใครมันจะไปที่อื่นก็เลยได้นอนค้างอยู่เช่นเดียวกันกับเล่าปี่นะครับ พอถึงรุ่งเช้าหลังจากที่ทั้งสามคนเนี่ยหายเมาและสางแล้วเนี่ยก็เลยได้มานั่งคุยกันนะครับ ตอนกินข้าวเช้านี่แหละ เตียวหุยก็เลยได้เสนอความคิดว่า พวกเรานี่ก็มีอุดมการณ์เดียวกัน มีความคิดเช่นเดียวกันโชคชะตาวาสนาเนี่ยก็ได้นำพาให้พวกเรามาพบกัน ดังนั้นเนี่ยข้าจึงอยากจะขอเชิญพวกท่านทั้งสองเนี่ยร่วมพิธี สาบานตนเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับข้าเนี่ยพวกท่านสนใจไหม พวกท่านว่ายังไง เล่าปี่กับกวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ขัดข้องเลยหนำซ้ำยังบอกว่า ก็ดีเหมือนกันนะพวกเราเนี่ยมาเป็นพี่น้องร่วมกันเถอะในภายภาคหน้าเนี่ยจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเมื่อตกลงกันได้ดังนั้นแล้วเนี่ยเตียวหุยก็ได้สั่งบ่าวไพร่นะครับให้เตรียมเครื่องเซ่นไหว้ที่จะบวงสรวงต่อเทพยดาคือการที่จะสาบานเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยไม่ได้สาบานปากเปล่าสาบานเฉยๆนะครับ มันต้องตั้งโต๊ะตั้งเครื่องเซ่นมันจะได้ดูขลัง <laughs> เทวดาฟ้าดินจะได้รับรู้ด้วย ซึ่งพวกบ่าวไพร่เนี่ยก็ไปเตรียมเครื่องเซ่นนะครับเครื่องเซ่นที่สำคัญก็ได้แก่ ม้าสีขาวควายสีดำ ผลหมากรากไม้เหล้ายาปลาปิ้งธูปเทียนบูชานำไปจัดตั้งเป็นปรำพิธีอยู่ที่บริเวณกลางสวนดอกยี่โถนั่นแหละครับ เมื่อพิธีการพร้อมแล้วเนี่ยทั้งสามคนก็ได้มายืนอยู่หน้าปรำพิธีนะครับพร้อมกับกล่าวพร้อมกันว่า ข้าพเจ้าเล่าปี่กวนอูเตียวหุย ทั้งสามคนนี่แม้จะอยู่ต่างเมือง แต่ว่าวันนี้ได้มาพบกัน จะขอตั้งสัตย์สาบานเป็นพี่น้องร่วมท้องกัน มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน แม้ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกันแต่ก็ขอตายวันเดือนปีเดียวกัน ดังนั้นนี่จึงขอให้สัตย์สาบานต่อหน้าเทวดาทั้งปวงจงได้เป็นพยาน หากอนาคตในภายภาคหน้า ข้าทั้งสามคนเนี่ยมิได้ซื่อตรงต่อกันก็ขอให้เทพพยดาเนี่ยจงโปรดลงโทษ ในการสาบานเป็นพี่น้องร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยทั้งสามก็ได้ตกลงกันนะครับโดยจะให้เล่าปี่เนี่ยเป็นพี่คนโต ส่วนกวนอูเนี่ยเป็นน้องคนกลาง แล้วก็ให้เตียวหุยเนี่ยเป็นน้องคนเล็กนะครับ ที่เล่าปี่ได้เป็นพี่ใหญ่นี่ก็เนื่องมาจากว่าชาติตระกูลนะครับ ของเล่าปี่นี้ไม่ใช่ชนชั้นสามัญชนคนทั่วไป สืบเชื้อสายจากองค์ฮ่องเต้เป็นคล้ายๆว่าเป็นมีเชื้อเจ้านั่นแหละ ทั้งสองคนเนี่ยทั้งกวนอูแล้วก็เตียวหุยเนี่ยก็เลยให้เกียรตินะครับ ยกให้เป็นพี่ซะเป็นลูกพี่ หลังจากที่ทั้งสามเนี่ยได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแล้วเนี่ยก็เริ่มปฏิบัติภารกิจตามที่ ตั้งอุดมการณ์ไว้นะครับก็คือการเป็นทหารอาสาเพื่อปราบปรามโจรโพกผ้าเหลือง โดยขั้นแรกนั่นเนี่ยก็เป็นการซ่องสุมกำลังพลซะก่อน โดยเตียวหุยเนี่ยก็ไปเกลี้ยกล่อมนะครับชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยแหละให้มาเข้าเป็นสมัครพรรคพวกให้เป็นทหารอาสาเช่นเดียวกัน ตอนนั้นเนี่ยเกลี้ยกล่อมได้ประมาณ300คนนะครับ ซึ่งที่เกลี้ยกล่อมมาเนี่ยเตียวหุยไม่ได้เกลี้ยกล่อมมาเฉยๆนะครับเตียวหุยนี่เลี้ยงข้าวนะครับนอกจากนี้ยังจัดหาสรรพอาวุธนะครับ พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับพวกชาวบ้านชาวช่องที่มาสมัครนี่แหละครับ ลองคิดดูเอาว่าสามารถที่จะเลี้ยงข้าวคน300คนเลี้ยงดูคน300คนได้ หลายๆวันเนี่ยเตียวหุยต้องรวยขนาดไหน แสดงว่าเตียวหุยเนี่ยไม่ได้โม้จริงๆนะ คงเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยพอตัวเลยล่ะ แต่ว่าปัญหาเดียวของ ทั้งสามพี่น้องในตอนนี้ที่จะ จัดการจัดตั้งกองกำลังทหารเนี่ย มันคือเรื่องของพาหนะครับ พาหนะที่ว่าก็คือม้านี่แหละ การที่จะรบราฆ่าฟันเราในสมัยในยุคนั้นเนี่ยม้าเป็นสิ่งสำคัญครับ การสู้รบกันบนหลังม้าเนี่ยมันจะทำให้ได้เปรียบนะครับ ใครที่เป็นทหารราบเจอทหารม้าเข้าไปเนี่ยโหมันก็สู้ไม่ได้แล้วครับดังนั้นเนี่ยหากใครที่มีม้าหรือกองทหารม้าที่เข้มแข็งเนี่ยมันก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นอย่างมาก ซึ่งตอนนี้ทั้งสามเนี่ยมีม้าอยู่นิดหน่อยครับเท่าที่หาได้นั่นแหละมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของกองกำลังของพวกตนเอง ก็เลยเครียดกันอยู่นะครับไม่รู้จะเอาม้ามาจากไหน ระหว่างที่ทั้งสามเนี่ยกำลังปวดหัวเรื่องม้าอยู่ก็เหมือนเทวดาจะเห็นใจนะครับ ระหว่างนั้นนี่มีลูกน้องของเตียวหุยเนี่ยได้เข้ามาแจ้งกับเล่าปี่ว่า นะ ในตอนนี้นี่มีพ่อค้าได้ต้อนม้าเข้ามายังเมืองตุนก้วนของเราเนี่ยเป็นจำนวนมาก เล่าปี่ที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็รุกพรวดเลยนะครับ จากนั้นนี่ก็รีบเร่งเดินทางไปตามหาพ่อค้าม้าคนนั้นเมื่อไปถึงเนี่ยเห็นฝูงม้าอยู่จำนวนเยอะเนี่ยก็รีบเข้าไปแสดงตัวนะครับจากนั้นก็ได้เชิญพ่อค้าม้าเนี่ยไปกินข้าวที่บ้านบ้านที่ว่าก็บ้านของเตียวหุยแหละ ทำยังกับเป็นบ้านของตัวเอง <laughs> พอพวกพ่อค้าม้ามาถึงเนี่ย เล่าปี่ก็ให้พวกบ่าวไพร่นำอาหารนำสำรับข้าวปลาสุราอาหารต่างๆเนี่ยออกมาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีนะครับ แล้วก็ได้ถามว่า พวกท่านนี่เป็นพ่อค้ามาจากที่ใดเหตุไฉนถึงได้ต้อนม้ามาทางนี้ พ่อค้าม้าก็จึงได้บอกว่าตัวข้านั้นนี่มีนามว่าเตียวซีเผง มากับพวกลูกน้องนี่แหละประกอบอาชีพค้าขายเนี่ยนำม้าไปขายมาหลายสิบปีแล้วล่ะ ในช่วงนี้เนี่ยว่าจะเอาพาม้าไปขายยังเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไปแต่ว่าก็ไปไม่ได้นะเนื่องจากได้ยินข่าวว่า ระหว่างทางนั้นเนี่ยมันจะมีกลุ่มโจรหรือกองโจรเนี่ยออกดักปล้นพวกพ่อค้า พวกข้าเห็นว่าไม่ปลอดภัยก็จึงได้เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนแผนเดินทางมายังเมืองตุนก้วนแทน เล่าปี่ก็จึงได้บอกว่า ไอ้โจรที่พวกท่านว่าเนี่ยสงสัยจะเป็นไอ้พวกโจรโพกผ้าเหลือง ช่วงนี้มันระบาดหนักนะ มันแพร่กระจายไปอยู่แทบทั่วทุกที่ทุกแห่งนั่นแหละสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ทำให้พวกพ่อค้าพวกชาวบงชาวบ้านเนี่ยอยู่กันไม่เป็นสุขหรอก ข้าเนี่ยก็กำลังส่องสมกำลังคนเนี่ยจะไปจัดการไปปราบพวกมันอยู่พอดี ทางด้านพ่อค้าที่ได้ยินว่าเล่าปี่เนี่ยกำลังเตรียมคนเนี่ยจะไปปราบพวกโจรเนี่ยก็จึงได้บอกกับเล่าปี่ไปว่าโอ้แบบนั้นนี่ก็ดีเลยนะ อาชีพของพวกข้าเนี่ยมันจะต้องเดินทางไปมา ดังนั้นเนี่ยหากพวกโจรอาละวาดเช่นนี้เนี่ยพวกข้าก็ค้าขายไม่ได้หากท่านปราบโจรได้เช่นนี้เนี่ยมันก็จะดีต่อพวกข้ามากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนเนี่ยข้าจะขอมอบม้าให้พวกท่านสัก50ตัว เงินอีก500ตำลึงแล้วก็พวกเหล็กนะที่จะเอาไว้ใช้ตีเป็นอาวุธเป็นโล่เป็นเกราะนี่สักประมาณ100หาบ เล่าปี่ที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับโอ้ถึงกับได้ขอบคุณกลุ่มพ่อค้านี่ยกใหญ่เลยทีเดียวคือตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นประโยชน์ต่างตอบแทนนั่นแหละครับก็คือถ้าเล่าปี่จะปราบโจรเนี่ยมันก็ดีกับพ่อค้านะครับ โจรระบาดเช่นนี้นี่เศรษฐกิจการค้ามันก็ไม่ดีถ้าช่วยกันปราบโจรได้พ่อค้าก็จะได้ประโยชน์สามารถที่จะไปค้าขายอย่างที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย เมื่อได้ม้ามาแล้วเนี่ยพวกเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเนี่ยก็ได้จัดแจงแบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วนให้ประจำกองกำลังของตนนั่นแหละครับส่วนพวกเหล็กนั่นเนี่ยก็ได้ติดต่อช่างนะครับเอาช่างฝีมือเนี่ยตีเหล็กเนี่ยมาทำเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆและจากตรงนี้นี่เองนี่แหละ ทั้ง3คนก็ได้อาวุธประจำกายนะครับโดยเล่าปี่เนี่ยได้บอกกับช่างเนี่ยให้ตีเป็นกระบี่2เล่มคือประมาณว่ากระบี่ถือ2มือนี่แหละครับ ส่วนกวนอูนั่นเนี่ยให้ช่างตีเป็นง้าวเล่มหนึ่งนะครับ ยาว11ศอกหนัก82ชั่ง ส่วนเตียวหุยนั่นก็ให้ช่างนี่ตีเป็นทวน1เล่ม ยาว10ศอกหนัก85ชั่ง จะเห็นว่าง้าวของกวนอูกับทวนของเตียวหุยเนี่ยจะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ในด้านของความยาวนั้นง้าวของกวนอูจะยาวกว่าแต่ในด้านของน้ำหนักนั้น ทวนของเตียวหุยนั้นจะหนักกว่านะครับหนักกว่าถึง3ชั่งเลยทีเดียว แสดงว่าในด้านพละกำลังเนี่ยเตียวหุยนั้นเนี่ยก็มีพละกำลังไม่ได้ด้อยไปกว่ากวนอูเลยถึงสามารถยกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หนักถึง85ชั่งได้ ระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังซ่องสุมกำลังพลตอนแรกที่ว่าได้คนประมาณ300เนี่ย พอชาวบ้านชาวช่องรู้ข่าวว่า พวกกวนอูเตียวหุยเนี่ยรับสมัครทหารอาสาเนี่ยก็มีคนมาเข้าร่วมนะครับ มาบวกอีก200ตอนนี้เนี่ยกองกำลังของเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเนี่ยจึงมีทหารอยู่ในสังกัดเนี่ยประมาณ500คนนะครับ ซึ่งในการก่อตั้งกองกำลังจะเป็นทหารรับจ้างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปรายงานตัวกับพวกเจ้าเมืองหรือนายอำเภอนะครับไม่ใช่ว่าจะก่อตั้งกันขึ้นมาเฉยๆแบบนั้นนี่มันไม่ต่างไปจากกองโจรนะครับจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ทางการทราบ ซึ่งจากตรงนี้เล่าปี่ก็รู้ดีนะครับก็จึงได้พาทหารไพร่พลเนี่ยจำนวน500เนี่ยไปหาเล่าเอี๋ยนผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองตุนก้วนนี่แหละครับ เล่าเอี๋ยนนี่พอรู้ว่า มีผู้กล้ามาอาสาสมัครเนี่ยเป็นทหารอาสา พอทราบชื่อแซ่แล้วเนี่ยรู้ว่าชื่อเล่าปี่แซ่เล่าเหมือนกันก็รู้สึกยินดีนะครับเห็นว่าเป็นคนตระกูลเดียวกันแซ่เหมือนกันเนี่ยก็เลยรับเล่าปี่เนี่ยไว้เป็นหลานนะครับ เอาล่ะครับสำหรับเรื่องราวของการพบกันของวีรบุรุษทั้งสาม เล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็มีที่มาที่ไปเช่นนี้แหละครับ ก็ต้องบอกว่าเกิดจากการที่คนทั้งสามเนี่ยมีอุดมการณ์เช่นเดียวกันนะครับ คืออยากจะปราบปรามโจรผู้ร้ายแล้วก็ทำนุบำรุงแผ่นดินให้มันมีความเจริญมีความสงบสุข เมื่อมีอุดมการณ์ความคิดที่ตรงกันแล้วเนี่ย ทั้งสามก็จึงตกลงเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน เดี๋ยวที่นี่มาคุยกันถึงเรื่องพิธีกรรม ที่เล่าปี่กวนอูเตียวหุยเนี่ยให้สัตย์ปฏิญาณต่อเทพพยดาฟ้าดินตกลงเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันนี่แหละ โดยมีนักวิชาการเนี่ยให้ข้อเท็จจริงว่า เรื่องพิธีกรรมสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานของคนทั้งสามของกวนอูเล่าปี่เตียวหุยเนี่ย ไม่น่าจะมีพิธีกรรมนี้ในประวัติศาสตร์นะครับ หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ทั้งสามคนเนี่ยไม่เคยมีการสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันครับ แล้วถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ย ที่ในวรรณกรรมระบุว่าเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเนี่ยตกลงสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันเนี่ยมันมาจากไหน ตรงนี้ต้องบอกว่า หลอก้วนตงผู้แต่งนิยายวรรณกรรมสามก๊กเนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านนะครับเห็นว่ามีนิทานพื้นบ้านหลายเรื่องนี่พูดถึงเรื่องของการ สาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันโดยจะมีคำยอดฮิตที่ว่า ขอตายวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกัน ซึ่งคำนี้เนี่ยมันปรากฏอยู่ในวรรณกรรมหรือนิทานพื้นบ้านนี่หลายเรื่องครับ หลอกวนตรงประทับใจครับก็เลยหยิบยกเอามาใส่ในวรรณกรรมสามก๊กของตนนี่แหละ นอกจากนี้พวกหลักฐานทางประวัติศาสตร์เช่นพวกเอกสารเนี่ย ในพงศาวดารสามก๊กภาคสู่ซู ก็เป็นเรื่องของจกก๊กนี่แหละครับในบทประวัติของกวนอูเนี่ย ได้ระบุไว้ว่า เล่าปี่เนี่ยซ่องสุมกำลังพลเนี่ยโดยมีกวนอูกับเตียวหุยช่วยออกรบต้านข้าศึก เมื่อเล่าปี่ได้เป็นเจ้าเมืองเพงว่านกวนแล้วเนี่ยกวนอูและเตียวหุยเนี่ยก็เป็นทหารเอกนะครับแยกกันคุมกองทัพ เล่าปี่นอนเตียงเดียวกันกับคนทั้งสองรักใคร่กันดุจพี่น้อง ในตอนประวัติของเตียวหุยนี่ก็เขียนไว้คล้ายๆกันนะครับ ระบุว่า เมื่อตอนเตียวหุยหนุ่มนั่นเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับกวนอูทำงานให้กับเล่าปี่ กวนอูอายุมากกว่าไม่กี่ปีเตียวหุยก็ปฏิบัติต่อกวนอูเยี่ยงพี่ชาย จากข้อความทั้งสองตอนสองประวัติที่ระบุไว้ในเอกสารทางประวัติศาสตร์เนี่ย จะเห็นว่าเตียวหุยเคารพกวนอูเนี่ยในลักษณะของพี่ชายนะครับ แล้วก็ทั้งกวนอูแล้วก็เตียวหุยเนี่ย ติดตามรับใช้เล่าปี่ด้วยความซื่อสัตย์ เล่าปี่ก็มีความสนิทสนมกลมเกลียวกับ คนทั้งสองมากรักใคร่กันเหมือนพี่น้อง ซึ่งในเอกสารเนี่ยมันระบุไว้เพียงเท่านี้ครับ ไม่มีเรื่องที่คนทั้งสามเนี่ยสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่สามารถใช้มายืนยันว่า เรื่องการสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานในสวนท้อเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเชื่อว่า ล้อก้วนตงเนี่ยน่าจะหยิบยกเรื่องนี้เนี่ยในวรรณกรรมพื้นบ้านนี่แหละครับเข้ามาใส่วรรณกรรมของตนเพื่อเพิ่มสีสันให้กับเรื่อง ให้มันดูรักกันเหมือนพี่น้องให้มันดูขลังดูมีเสน่ห์ <laughs> มันก็จึงเกิดเป็นเรื่องราวของสามพี่น้องที่ได้ทำพิธีสาบานกันในสวนท้อหรือสวนยี่โถเนี่ยให้คนอ่านคนฟังได้ฟินกันนี่แหละครับ <laughs> โอเคสำหรับเรื่องของพิธีกรรม สาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานในสวนท้อเนี่ยก็ปรากฏข้อเท็จจริงดังนี้แหละครับ หลายคนอาจจะโต้แย้งว่าเอ้ยมันไม่ได้เขียนไว้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง อันนี้ก็ใช่ครับ ถูกอย่างที่ท่านว่านั่นแหละมันอาจจะมีจริงก็ได้เขาอาจจะมีการสาบานเป็นพี่น้องกันจริงๆก็ได้ เพราะว่าการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมันก็เกิดจากมนุษย์คนเขียนนี่แหละครับมันจะเขียนไว้ก็ได้ไม่เขียนก็ได้ ตลอดจนจะบิดเบือนเนื้อเรื่องให้เป็นอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ครับ สุดแล้วแต่ผู้เขียนผู้บันทึกเขาจะจัดทำมานั่นแหละครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เพื่อเป็นการไม่เครียดนะครับก็ให้ฟังเอาเป็น นิทานเป็นวรรณกรรมก็ได้จะได้สนุกสนาน เสพเอาความบันเทิงนั่นแหละครับบางครั้งข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กับเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ตรงกัน เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมรับฟังเรื่องสามก๊กก็ให้เสพในแนวทางของความบันเทิงก็แล้วกันครับ แต่ถ้าท่านใดชื่นชอบในแง่มุมของประวัติศาสตร์เนี่ย ก็สามารถไปศึกษาหาอ่านได้ครับอันนี้ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องนะครับที่ไม่ตรงตามวรรณกรรม ถ้าใครอยากรู้ก็ไปลองค้นหาดูครับหาไม่ยากหรอกในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ โอเค ก็พูดมาพอสมควรแล้วล่ะครับ <laughs> พูดยาวอยู่นะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็ฝากกดไลค์ก็แล้วกันครับอย่างน้อยก็กดไลค์ให้กันบ้างก็ พอเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะครับ ส่วนใครที่อยากจะคอมเมนต์อยากคุยกัน อยากบ่นหรืออยากจะติชมแนะนำยังไงก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ <laughs> บางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยพูดอะไรวะพูดไม่รู้เรื่องเลยพูดวกวนกลับไปกลับมาโอ้ตรงนั้นก็ต้องขออภัยครับเดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงนะครับ ส่วนใครที่ฟังแล้วนอนหลับดีกล่อมนอนก็ยินดีด้วยครับที่ เนื้อเรื่องราวของสามก๊กนี้ทำให้ท่านได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ <laughs> โอเคครับก็ไม่พูดมากแล้วล่ะควรจบสักทีเนาะมันจะ30นาทีแล้ว ดังนั้นก็ขอลากันไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ